ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมกันนะครับ อันนี้ก็เป็น สิบหก นิ้ว อาการเสียคือไม่หมุน นะครับ ก็ลองเปลี่ยนคาปา แล้วนะครับ แล้วก็ลองต่อตรงแล้วว่าเทอร์โมฟิวส์เสียไหม ก็ยังไม่หมุนก็มอเตอร์ไหม้นะครับ ก็เลยสั่งมอเตอร์ลูกใหม่มานะครับ ต้องเช็คให้ดีให้มันตรงกับขนาดเดิมก็คือ สิบหก นิ้วนะครับ มี สิบหก นิ้วกับ สิบสอง นิ้วนะครับ ทั่วๆไปตามบ้าน แล้วก็จะมีสายไฟ นะครับ บางรุ่นก็จะมีคาปามาเลย แต่บางก็จะต้องมาต่อคาปาเองเหมือนของผมตัวนี้ ครับประมาณร้อย รวมรวมค่าส่งก็ประมาณ สองร้อย บาท อ่า มอเตอร์ชุดนี้นะ รวมค่าส่งแล้วประมาณ สองร้อย บาท แล้วก็คาปา ตัวเก่าที่มันที่มันอยู่กับมอเตอร์เก่าตัวที่เสียครับ ก็ <coughs> ให้ดู สายไฟที่เขาบอกมาว่าอะไรนะครับ ไฟสีขาวคาปาน้ำเงิน นะครับ ส่วนเบอร์หนึ่งเบอร์สองก็ตามนี้ นะครับ อ่า ทีนี้วิธีการต่อไฟกับคาปา <coughs> เป็นยังไง นะครับ กีขาวกับน้ำเงิน ก็คือไฟกับคาปานะครับ เราก็จับอย่างนี้ นี่ครับ นี่เข้าคาปา นะครับ แล้วอีกเส้นหนึ่ง ก็เข้าไปที่ <coughs> ไฟเข้า ไฟมาจากปลั๊กไฟเราเข้านี่ สีขาวนะครับ ไฟเข้านี่ แล้วก็ไฟเข้ามอเตอร์ นะครับ ฝั่งนี้ก็คาปาอย่างเดียวสีฟ้า แล้วก็นี่หนึ่งสองสาม นะครับ เดี๋ยวก็จะ นี่ครับ ทีนี้ไอ้ตัวนี้ คาปาเขาไม่ได้ต่อมา ถูกไหมครับ สายมันใหม่ๆดีๆ ผมก็กะว่าเดี๋ยวจะร้อยเข้าไปในคอเลย แล้วก็เอาคาปาไปไว้ล่างเสีย นะ ก็ไม่เกะกะข้างล่างพื้นที่เยอะนะครับ วิธีการก็ ดึงสายเก่า นี่นะครับ นี่สายชุดใหม่ให้มาอยู่ข้างใต้ ไปทำงานด้านล่าง พวกพื้นที่เยอะแยะเหลือเฟือ นะครับ นี่มอเตอร์ลูกนี้มันไม่มี ไม่มีเดือยนี้ให้เราต้องถอดจากตัวเก่ามา ต้องถอด จากมอเตอร์ลูกเก่ามา ไม่รู้จะ ถอดออกไหมนะครับ ถอดยากด้วย งานงอกอันนี้ หาน็อตอีก ลองคิมล็อก นี่นะครับ นี่ก็หมุน ตัวนี้จากตัวเก่ามานะครับมอเตอร์เก่า ก็ ขันมาที่มอเตอร์ใหม่ นะฮะ อันนี้น็อตตัวเก่า <coughs> กับมอเตอร์ตัวใหม่ตัวนี้ มันเกลียวมันไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ มันก็เลยขันได้ไม่สุดนะครับแต่ก็ล็อกแน่น แต่มันก็เลยมีปัญหาอย่างเงี้ยครับผมก็เลยไม่ได้ ซีเรียสอะไรมาก นะครับมันก็แค่ดึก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 ขึ้นลงได้นิดหน่อยแค่นั้นเอง นะครับ โอเค อืม แล้วก็ล็อกน็อตตัวนี้เอาไว้น็อตมอเตอร์ซาว นี่ก็มอเตอร์ก็ ติดกับโครงแล้วนะครับ อันนี้ก็ <coughs> ที่เหลือก็ยึด หน้าฝาเขา ดูน็อตหน้าฝาก็ น็อตหน้าฝานี้ standard นะครับจะตรง ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ น็อตหน้าฝา โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านสายไฟด้านล่างกันต่อ นี่ครับชุดใหม่ ที่ลากลงมาแล้วนะครับ ก็ตัดประมาณนี้ นะครับ สีขาว มองเห็นนะครับอ่า ขาว นะครับนี่ก็ขาวมาจากปลั๊กไง มาจากปลั๊กเข้าขาวนี่กับเข้าคาปาก่อน ก็สีฟ้าเข้าคาปาอีกข้างนึง นี่นะครับ ไล่วงจรดูนะครับเนี่ยจากสายปลั๊กมา เข้านี้ แล้วก็มาสีขาว ไปมอเตอร์ได้สีขาวลงคาปา แล้วอีกข้างหนึ่งของคาปาซิเตอร์ก็เข้าสีฟ้า อ่า นี้ เบอร์หนึ่งสีเทา สีเทา ก็ดูเบอร์หนึ่งกับเบอร์หนึ่งดูนะครับ เบอร์หนึ่งอยู่นี่ เทาก็เข้ากับดำ นะ คลิปนี้ถ้าถ้าดูคลิปนี้มันก็จะเข้าใจง่าย เพราะมันเห็นถึงสวิตช์เลย นะครับเบอร์หนึ่งสีเทาเราก็ดูหน้าแปลนตรงนี้ กดดูก่อนเบอร์หนึ่งนะครับ กดตรงนี้ เบอร์หนึ่งก็ออกมาดำ มอเตอร์ mark นะครับเบอร์หนึ่งตรงนี้ คือสายสีดำเราก็ต่อเข้ากับสายสีเทามอเตอร์ลูกใหม่ของเรา นี่เบอร์สอง เบอร์สองลูกใหม่สีแดง ลูกเบอร์เก่าก็เนี่ยสีน้ำตาล อันนี้แน่นๆหน่อยนะครับตรงนี้ อันนี้วิธีการพันผ้าเทปให้ให้สังเกตนิดนึงนะครับ นี่ครับ เราพันมาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ม้วนหัว ให้มันมิดแล้วก็กลับมาพันที่ตัวมัน นี่คือวิธีการจำไฟของช่างไฟฟ้านะครับ เบอร์สุดท้ายสีเหลือง เพราะมันเหลืออยู่เส้นเดียวแล้ว เรียบร้อยนะครับ ประกอบเสร็จต่อสายเสร็จอย่างนี้เพื่อนเพื่อนยังไม่ต้องไป ประกอบอะไรให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะลองเทสกันก่อน เช็คสวิตช์ก่อนเป็นศูนย์ก่อนนะครับ มองเห็นมอเตอร์ไหม เบอร์หนึ่งก่อนนะ หมุนแล้วนะครับ เบอร์สอง อืม อืม นะครับ ไอตัวสายก็สายอยู่นะเบอร์เบอร์ เบอร์สาม นะครับนี่ก็น่าจะโอเค เดี๋ยวถอดปลั๊กนะครับ ยาปลาก็นะครับที่เยอะแยะใส่เข้าไปในนี้ นี่ฝาเก่า ในยุคอย่างนี้นะครับภาวะเศรษฐกิจโควิดผลกระทบ ในซ่อมได้ก็ซ่อมนะครับ สรุปแล้วก็ สองร้อยบาทมอเตอร์ใหม่ นะครับครับ ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายไปซื้อใหม่ก็ เจ็ดแปดร้อย เจ็ดแปดร้อยไม่พอนะครับเป็นขยะอีก เป็นขยะอีกซื้อมาจะทิ้งกันขว้างกันเต็มหมด ขยะ แล้วเราซ่อมอย่างนี้ก็ขยะมันก็น้อยนะครับ เหลือมอเตอร์ก็ยังขายได้อีกเป็นอลูมิเนียมเป็นทองแดง นะครับเอาไปย่อยสลายกลับมาใช้งานได้ แต่พวกพลาสติกพวกนี้เอามารีไซเคิลได้ประโยชน์มันก็ เป็นขยะใช่มากกว่า มันก็ไม่ได้ซับซ้อนมากแต่ว่า มันก็ไม่ได้ ร้อนมาก รู้จักซ่อมรู้จักทำ อืม ยกมุมกล้องกันได้หน่อยยังมีคิวเสียเสียง่ายมากไอ้ยี่ห้อตัวเฮดเนี่ยครับ เป็นไปได้ อย่าซื้อแต่ยี่ห้อเนี้ย ซ่อมซ่อม สามสี่ตัวตั้งทิ้งไว้อย่างนี้ ขัดใจมาก เสียแล้วตัวสองตัวไม่มานี่มันเตรียม ทำตัวซื้อกันบอกครับอย่างนี้ ไม่ทน ออกแบบขายอย่างเดียว เหมือนพัดลมสมัยโบราณคนใช้ยันลูกบวชก็ยังไม่เสีย น็อตนี่เหมือนกับไม่ค่อยเข้ากัน ได้ อันนี้มือก็จับดีนะเดี๋ยวไปกด กด กดลวดมันขาดเส้นเล็กนะ อืม อันนี้ล้างล้างสักนิดนะครับ เทให้เพื่อนๆเลยก่อน แล้วก็ไปล้าง ให้เห็นภาพรวมมันก่อนว่าเซ็ตมันจะอยู่ประมาณ ไม่ปิดฝานะเดี๋ยวผมไปล้างก่อน ได้เทสให้เพื่อนๆเลย เดี๋ยวเทสให้ดูก่อนครับ นี่ครับ พร้อมแล้วนะครับ เบอร์หนึ่ง เรียบร้อย หนาวเย็น หนาวเย็น ล็อกไว้ เบอร์สอง อืม เบอร์สาม โอ้ ฟื้นชีพกลับมา ไว้นะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กันนะครับสวัสดีครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ นะครับ นะครับ สายก็ได้ เบอร์หนึ่งเย็นเลย แรงดีครับ แต่ไม่ค่อยตรงรุ่นนะครับมันถูกกว่าผมก็เลยดัดแปลงนิดหน่อย นะ โหมดที่ใช้ประจำก็น่าจะล็อกล็อก สอง เบอร์สาม แรงดีเลยครับ เบอร์หนึ่งก็พอ โอเคนะครับ